พวกเรากลุ่มลูกหนองแวงแดงเขียว วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง สัญญาณร่วมใจ จากโรงเรียนบ้านหนองแวงภูเขา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5
1. ปัญหาเขตรับผิดชอบของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เขตรับผิดชอบยังไม่สะอาดครับ
2. สาเหตุ ปัจจัยภายใน 1. นักเรียนขาดความสามัคคีในการช่วยกันทำงานในเขตรับผิดชอบ 2. นักเรียนขาดความมีวินัยในหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมาย 3. นักเรียนบางส่วนมาโรงเรียนสาย ปัจจัยภายนอก 1. ผู้ปกครองพานักเรียนมาส่งโรงเรียนช้า เนื่องจากให้นักเรียนพาไปทำธุระ ทำให้มาทำเขตรับผิดชอบไม่ทัน 2. อิทธิพลเพื่อนฝูงเกเร ชักชวนพากันไปเล่น จนลืมทำเขตรับผิดชอบ 3. ชุมชนเป็นครอบครัวเกษตรกร นักเรียนจะต้องไปช่วยงานผู้ปกครอง กว่าจะได้มาโรงเรียนก็สายค่ะ
3. เป้าหมายนะครับ เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนทั้งโรงเรียน 117 คน มีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดของโรงเรียน 2. นักเรียนกลุ่มแกนนำ 10 คน รวมเป็นจิตอาสา ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทุกคนช่วยกันทำเขตรับผิดชอบ ทำให้ทัศนียภาพของโรงเรียนสะอาดมากยิ่งขึ้น 3. เป้าหมายเชิงคุณภาพนะครับ 1. นักเรียนทุกคนมีวินัยในตนเอง 2. นักเรียนกลุ่มแกนนำรวมเป็นจิตอาสาช่วยพานักเรียนทุกคนในโรงเรียนช่วยกันทำเขตรับผิดชอบให้สะอาด ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ นักเรียนในโรงเรียนผ่านโครงงานคุณธรรมสัญญาณร่วมใจร้อยละ 80 ครับ
4 ทางแก้ค่ะ 1. หัวหน้าเวรหัวหน้าห้อง ตรวจสอบการทำงานเขตรับผิดชอบรายงานผลต่อครูที่ปรึกษา 2. บันทึกชื่อนักเรียนที่ช่วยกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบ รายงานผลต่อครูที่ปรึกษา 3. ครูที่ปรึกษา ตรวจสอบการทำความสะอาดเขตรับผิดชอบทุกเช้า 4. กำหนดกติกาของห้องเรียน ร่วมกันในการร่วมมือกันทำความสะอาดเขตรับผิดชอบค่ะ
5 หลักธรรมค่ะ อริยสัจสี่ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาทำให้บุคคลเป็นคนดีของสังคม เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมายและอยู่ในกรอบวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของสังคม พระราชดำริ พระราชดำรัส การมีวินัยมีความสามัคคีและรู้จักหน้าที่เป็นวินัยและความสามัคคีที่ดีคือปราศจากโทษเป็นประโยชน์เป็นธรรมค่ะ
อริยสัจสี่ทุกข์เกิดจากนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงภูเขา ขาดความรับผิดชอบในการไม่ทำความสะอาดตามบริเวณต่างๆ ในบริเวณโรงเรียนทำให้โรงเรียนไม่มีสภาพที่น่าอยู่น่าเรียนครับ
สมุทัยสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ปัจจัยภายในนักเรียนขาดความรับผิดชอบ ไม่มีความตระหนักในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปัจจัยภายนอก นักเรียนไม่มีอุปกรณ์ในการทำความสะอาดที่เพียงพอ ส่งผลให้นักเรียนไม่สามารถทำความสะอาดบริเวณที่ได้รับมอบหมายได้ จึงทำให้โรงเรียนไม่สะอาดค่ะ
นิโรธหนทางแห่งความดับทุกข์ กระบวนการดำเนินงานแห่งความสำเร็จ 1. นักเรียนแกนนำจำนวน 10 คน รวมกลุ่มผู้นำของแต่ละชั้นเรียน ร่วมกันวางแผนทำกระบวนการดำเนินงานทำความสะอาดจำนวน 7 ขั้นตอน 2. นำกระบวนการทำความสะอาด 7 ขั้นตอน ไปให้ความรู้ด้วยวิธีการประชุมสร้างความรู้เข้าใจในการดำเนินงาน
3. สร้างความตระหนักในการทำความสะอาด 7 ขั้นตอนด้วยวิธีการนำป้ายประชาสัมพันธ์ไปติดตามบริเวณต่างๆ ในบริเวณโรงเรียน 4. แต่งตั้งคณะทำงานในการตรวจสอบพื้นที่ที่นักเรียนแต่ละระดับชั้นได้ทำความสะอาด 5. มีการประกวดให้รางวัลพื้นที่ที่มีความสะอาดสูงที่สุดค่ะ
มรรคเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแวงภูเขาร้อยละ 80 ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีความรับผิดชอบในการทำความสะอาดบริเวณที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้โรงเรียนมีสภาพบรรยากาศที่สะอาดน่าอยู่น่าเรียนยิ่งขึ้นค่ะ
พวก
เรากลุ่ม ลูกหนองแวงแดงเขียว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ